นะครับเราจะกลับมานะครับที่ส่วนที่3นะครับก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศาสนาพุทธและหลักธรรมสำคัญนะครับ เริ่มที่ข้อที่16นะครับข้อใดไม่ใช่ความหมายของศรัทธานะครับ ในพระพุทธศาสนานะ ศรัทธานะ ดูตามตัวเลือกเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ตัวเลือกหนึ่งนะที่ไม่เข้าพวกนะ ก็คือเนี่ยนะครับข้อที่4เนาะความเชื่อในความเป็นอมตะของวิญญาณ ที่ต้องคอยรับผลกรรมนะครับ อันเนี้ย ของคนพุทธไม่ได้เชื่อแบบนี้นะครับแต่เป็นความเชื่อของ อาจจะผสมกันระหว่างฮินดูมาผสมกันในข้อ4เนี่ยนะครับ แต่ข้ออื่นนะตรงกับความเชื่อของพุทธหมดเลยนะเชื่อในพระรัตนตรัยเนี่ยใช่ เชื่อในปัญญาของพระพุทธเจ้าใช่ เชื่อมั่นในเหตุและผลของการกระทำในวัฏสงสารใช่ แล้วก็เชื่อในกรรมนะครับแล้วก็เรื่องเชื่อของผลกรรมก็ใช่นะข้อนี้ตอบข้อ4นะครับ ข้อ17นะครับการพัฒนาที่ยั่งยืนในเชิงพุทธ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอะไรมากที่สุดอันนี้ข้อนี้ ถามกันมาหลายรอบนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญจริงๆ นะครับทุกข้อสำคัญหมดเลยนะแต่ที่สำคัญที่สุดจริงๆเนี่ยนะครับก็ตอบข้อ4ยังไงก็ตามนะครับถ้าคนมีคุณภาพนะครับ ทุกข้อที่กล่าวมาใน4ตัวเลือกนี้จะ มีคุณภาพตามไปด้วย แต่ถ้าเกิดคนไร้คุณภาพหรือมีความ เขาเรียกว่า มีความไม่เท่าเทียมกันอย่างเงี้ย นะครับหรือมีความที่ถูกกดขี่หรือว่ามีปัญญาที่ไม่เท่ากันอะไรพวกนี้ นะครับก็จะเป็นสังคมที่ มีแต่ความวุ่นวายมีแต่การเอารัดเอาเปรียบกันประมาณนี้นะครับ ข้อ18นะครับหลักธรรมในข้อใดเกี่ยวข้องกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง น้อยที่สุด ทุกข้อนั้นเกี่ยวข้องหมดเลยนะครับมีข้อเดียวที่ไม่เกี่ยวหรือเกี่ยวน้อยที่สุดนะครับ ถ้าดูจากตัวเลือกอ่านแค่อ่านช้อยเนี่ย ก็น่าจะพอนึกออกเนาะ คำตอบก็คือข้อ1ครับก็คืออโกทะ แปลว่าความไม่โกรธ เนาะ เกี่ยวน้อยเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงถูกไหม ข้ออื่นเนี่ยนะครับ ข้ออื่นเนี่ยเกี่ยวข้องหมดเลยนะครับ ข้อ5เนี่ยมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง นะอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับ ข้อ2เนี่ยสัมมาชีวิตาก็คือการมีชีวิตที่เหมาะสมหมายความว่า มีความพอประมาณ มีมากก็อาจจะใช้มากได้ถ้าไม่เดือดร้อนนะครับ หรือมีน้อยก็ต้องใช้น้อยมีชีวิตที่ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปนะครับส่วนช้อยข้อ3กับช้อยข้อ4เนี่ยนะครับธรรมัญญุตากับมัตตัญญุตาเนี่ยเป็น2ตัวนะครับในหลักธรรมที่ชื่อว่าสัปปุริสธรรม7นะครับ สัปปุริสธรรม7ก็คือธรรมะของสัตบุรุษนะครับซึ่ง ธรรมัญญุตาเนี่ยนะครับก็คือผู้รู้จักเหตุ ส่วนมัตตัญญุตาคือ ผู้รู้จักประมาณ นะครับก็คือมีความมีเหตุผลนะเอาง่ายๆแล้วก็รู้จักประมาณตนไม่มากไม่น้อยเกินไปอะไรพวกนี้ นะครับ ข้อ19นะครับ การพัฒนาที่ยั่งยืนในเชิงพุทธเนี่ยมองคนกับสิ่งแวดล้อมว่าต้องมีความสัมพันธ์กันอย่าง เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะครับ ซึ่งจัดเป็นวิธีคิดแบบคนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เป็นนายเหนือธรรมชาติ นะครับซึ่งสอดคล้องกับหลักการพัฒนาเชิงพุทธศาสนาที่เรียกว่าภาวนา จากข้อความข้างต้นนะครับ การเน้นพัฒนาให้คนมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมอย่างเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ตรงกับภาวนาในข้อใดมากที่สุดนะครับภาวนามี4ตัว ข้อ5ไม่เกี่ยว นะครับ4ตัวกาย ศีล จิตตะแล้วก็ปัญญา นะครับ ข้อนี้ บอกว่าคนนั้นต้องเอื้อเฟื้อกับธรรมชาตินะครับไม่เบียดเบียนกัน นะไม่เป็นเจ้านายเหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอบข้อ2ศีลภาวนาเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการไม่เบียดเบียนกัน ก็คือการมีวินัยนะครับมีวินัยแล้วก็อยู่อย่างเขาเรียกว่าไม่เอารัดเอาเปรียบ นะอยู่อย่างเกื้อกูลกันนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ20นะครับมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐได้เพราะการศึกษา หมายความว่าอย่างไร ถ้าดูช้อยส์นะครับเวลาดูช้อยส์นะ เรา จะตัดช้อยที่ มันเป็นเชิงลบออกไปก่อน เชิงลบหมายความว่า ศาสนาไม่เคยสอนให้เราอยากรวยไม่สอนให้เราโลภ นะครับไม่สอนให้ มีอำนาจมากกว่าสิ่งอื่นใดอะไรพวกนี้ หรือควบคุมอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้นะจะตัดได้หลายช้อยเลยนะครับข้อ1ตัดทิ้งเลยสร้างรายได้มหาศาลเนี่ยไม่ใช่ประเด็น นะครับ เนี่ยข้อ4ก็เป็นศูนย์กลางของโลกควบคุมธรรมชาติได้ก็ไม่ใช่ นะครับ แล้วก็เหลือ 3 ข้อ เป็นสัตว์ประเสริฐนะครับ จริงๆเหมือนจะ ถูกทั้ง 3 ข้อเลยถูกไหม ตระหนักในศักยภาพ เอาตัวรอดในสถานการณ์ทุกสถานการณ์นะครับ รู้จักคิดวิเคราะห์พัฒนาความรู้ความเข้าใจต่อสิ่งต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้ว นี่คือจุดมุ่งหมายปลายทางของศาสนาพุทธ ก็คือให้เรารู้ว่าอะไรคืออะไรนั่นเอง เพราะฉะนั้น 3 ข้อนี้ 2 3 5 เนี่ยนะครับ จริงๆมันก็อาจจะถูกได้หมดแหละ แต่ข้อที่ถูกเนี่ยคือข้อ 5 นะครับ ถูกที่สุดเนาะนะครับ ก็คือให้เราเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรนั่นเอง แล้วก็มนุษย์นั้น คิดได้ นะครับ แล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้ นี่คือความสามารถพิเศษ ของมนุษย์ที่แตกต่างจากสัตว์อื่นนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 21 เนาะ หลักธรรมในข้อใดสามารถนำมาใช้ ในการดำรงชีวิตแบบพอเพียงได้ดีที่สุด นะครับคำตอบก็คือข้อ 4 โภควิภาค 4 ก็คือการแบ่งทรัพย์ออกเป็น 4 ส่วน การแบ่งทรัพย์ เป็น 4 ส่วนนะครับ ก็คือใช้ในเรื่องของต่างๆ อย่างเช่นดูแลตัวเอง เอาไปลงทุนหรือว่าเก็บไว้ในยามฉุกเฉินนั่นเองประมาณนี้ นะครับ ข้อ 22 ข้อใดเป็นการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างถูกต้อง นะครับ ก็เหมือนกันเหมือนกับข้อเมื่อกี้ ดูช้อยที่เป็นเชิงลบนะ ช้อยที่เป็นเชิงลบตัดทิ้งได้เลย อันเนี้ยเล่นหวยใช่ไหมข้อ 4 เล่นหวยตามสูตรมันไม่ใช่อยู่แล้ว นะครับ ข้อ 5 ใช้จ่ายเกินตัวก็ไม่ใช่อยู่แล้ว นะครับโชว์ความร่ำรวยก็ไม่เกี่ยว อดมื้อกินมื้อจนเป็นโรคกระเพาะก็ไม่เกี่ยวมันสุดโต่งเกินไป ตอบข้อ 1 เห็นไหมครับจริงข้อสอบมันไม่ได้ยากเลยนะถ้าเราค่อยๆตัดนะตัดไปทีละข้อ2ข้อเนี่ยโอกาสถูกจะเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ ข้อ 23 นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะ ทรงพระราชทานนะครับพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่ง ข้อสอบเรื่องนี้นะออกเยอะมากเลยเห็นไหมหลายข้อที่ผ่านมานะครับเป็นเรื่องนี้หมดเลยเนาะ ตอนหนึ่งมีใจความว่าพยายามไม่ก่อความชั่วให้เป็นเครื่องทำลายตัว ทำลายผู้อื่นนะครับพยายามลดพยายามละความชั่ว ที่ตัวเองมีอยู่ ไม่ก่อความชั่ว ลดละความชั่วที่ตัวเองมีอยู่ ทำความดีให้เกิดอยู่เสมอ นะครับรักษาเพิ่มพูนความดีนั้นให้ได้มากขึ้น นะครับข้อนี้ตรงกับหลักธรรมใดมากที่สุด นะคำตอบก็คือโอวาทปาติโมกข์ใช่ไหมที่มี3ข้อคือทำความดี ละความชั่วเนาะ แล้วก็ ทำใจให้บริสุทธิ์นะครับ นี่คือ หลักธรรมหรือว่าใจความสำคัญอันหนึ่งเหมือนกันนะในศาสนาพุทธ นะครับ ต่อไปข้อ 24 นะครับมาร์กเป็นตัวแทน จำหน่ายอุปกรณ์การแพทย์นะครับมีพนักงานอยู่ในความรับผิดชอบเป็นจำนวนมาก แต่คราวนี้โจทย์กูนะมาจากไหนไม่รู้เนี่ย มาร์กแล้วก็อันนี้สมรักไม่เกี่ยวเลยนะครับเอาง่ายๆคือ คนที่ชื่อมาร์กเนี่ยที่เป็นหัวหน้าเนี่ย ควรปฏิบัติอย่างไรในการปกครองพนักงานทั้งหมดนะครับหลักธรรมนี้มีชื่อว่าอธิปไตย3ซึ่ง แน่นอนตัดอัตตาธิปไตยทิ้งก่อนเลยก็คือการยึดมั่นในตัวเอง นะครับข้อนี้ตอบข้อ2ก็คือเรื่องของธรรมาธิปไตยก็คือยึดความถูกต้องเป็นหลัก นะครับอยู่การอยู่กับคนหมู่มากเนี่ยบางที ยึดอัตตาไม่ได้ยึดโลกาก็ไม่ได้นะครับก็คือควรจะยึดธรรมาธิปไตย ยึดความถูกต้องเป็นหลักนั่นเองนะครับ ข้อ 25 นะครับครูให้โอวาทโดยยกหลักพุทธธรรมขึ้นมาแสดงแก่นักเรียนว่า ต้องรู้รักสามัคคีเผื่อแผ่แบ่งปันไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว เคารพกฎเกณฑ์ทางสังคมมีความคิดช่วยเหลือกันทำงานเพื่อความสำเร็จ ตรงกับ หลักธรรมใด ตัดทีละข้อก่อนนะตัดข้อ1ทิ้งไตรสิกขาไม่เกี่ยว อธิปไตย3ไม่เกี่ยว เบญจศีลเบญจธรรมไม่เกี่ยวศีล5ถูกไหม เหลือ2ข้อนะครับตอบข้อ3สารานิยธรรมก็คือการระลึกถึงกัน การร่วมกันคิดร่วมกันทำ นะครับหรือว่าการอยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 26 นะบุคคลในข้อใดปฏิบัติตามหลัก สัมมากัมมันตะ ที่ปรากฏอยู่ในมรรคมีองค์8ได้ถูกต้องที่สุด นะครับคราวนี้ข้อนี้ ถ้าเราไม่รู้ว่ากัมมันตะคืออะไรแล้วก็ตอบไปได้ถูกไหมซึ่งความหมายของสัมมากัมมันตะเนี่ยก็คือการกระทำชอบ หมายถึงว่าการกระทำสิ่งที่ถูกต้อง นะครับถ้าเป็นในศีล5เนี่ยก็จะมีอยู่3ข้อที่เป็นทางด้านร่างกายใช่ไหม เว้นจากการฆ่าสัตว์ นะครับเว้นจากการลักทรัพย์ และ3คือเว้น จากการ ประพฤติผิดในกาม นะครับ3ข้อนี้ ดูซิว่าตรงกับข้อไหนบ้างในตัวเลือกนะครับ คำตอบก็คือข้อที่5นะ ทำในสิ่ง ที่เป็นกุศลก็คือการทำความดี ข้อเนี้ยข้อ1เนี่ยความคิดไม่เกี่ยวนะครับ ข้อ 3 ไม่เกี่ยวตั้งใจทำงานอย่างสุจริต อันนี้ตรงกับสัมมาอาชีวะ นะครับ ส่วนข้อ 4 ก็คือพิจารณาก็เป็นสัมมาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญญา นะ ข้อ2เนี่ยไม่เกี่ยว นะครับ ศีล8แล้วก็เจริญภาวนานั้นจะเป็นเรื่องของสมาธิมากกว่านะครับ ข้อนี้ตอบข้อ5นะ27นะครับหลักธรรมที่ชื่อว่าอริยสัจ4เนี่ย มีลักษณะอย่างไร นะ ข้อนี้ลองดูตัวเลือกก่อนกันนะครับ อริยสัจ4เนี่ยไม่ได้เข้าถึงด้วยไตรลักษณ์ไม่เกี่ยว นะครับ เป็นความจริงที่แยกตนอยู่แบบสันโดษก็ไม่เกี่ยวสันโดษมันไม่ใช่ความหมายนี้นะครับ เหลือ1 2 3นะ ข้อ3ก็ผิดเพราะว่า ทุก ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ใช้ศรัทธาแก้ปัญหา นะครับไม่ได้ใช้เรื่องของการสวดมนต์อ้อนวอนหรือว่าใช้ความเชื่อในการแก้ปัญหา นะครับแล้วก็ข้อ1นั้นไม่ได้ยากเลยใช่ไหมอริยสัจ4ไม่ได้ยากเกินที่จะเข้าใจเลยฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ2 keyword สำคัญของมันคือคำว่าเหตุแล้วก็ผลนั่นเองนะครับ ข้อ28ข้อใดคือคำตอบเกี่ยวกับอริยสัจ4ที่ถูกต้อง นะครับมี4ตัวเนาะทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคใช่ไหมครับ ข้อที่ควรจะรู้เนี่ยก็คือทุกข์ สมุทัยเนี่ยควรที่จะละ เนี่ยนะรู้ว่าทุกข์คืออะไรใช่ไหมครับ พอรู้ทุกข์แล้ว ละก็คือลดสาเหตุของความทุกข์ก็คือลดสมุทัยทิ้งไป นะทำนิโรธให้แจ้งก็คืออยากให้รู้ให้มองเห็นภาพว่า อะไรคือภาพที่ทุกข์มันหมดไปแล้วและ ทำให้มรรคนั้นเกิดมีก็คือทำให้มันเป็นรูปธรรม ทำเป็นขั้นตอนอย่างชัดเจนนะครับข้อนี้ตอบข้อ1ข้ออื่น ไม่ถูกนะครับข้ออื่นไม่ครอบคลุมไม่ครบนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนเท่านะครับประมาณนี้ ต่อไปข้อ29นะครับ ข้อใดกล่าวได้อย่างถูกต้องตามหลักของ อริยสัจสี่ ก็ มันเป็นหลักของเหตุเนาะ แล้วก็ผล เพราะฉะนั้น มี4ตัวนะครับ ทุกข์ สมุทัย นิโรธแล้วก็มรรคใช่ไหม มี2คู่ที่เคยบอกไปแล้วนะครับ ทุกข์ก็คือความทุกข์เนาะสมุทัยคือเหตุแห่งความทุกข์เพราะฉะนั้นคู่แรกเนี่ย ทุกข์เป็นผลถูกไหมสมุทัยเป็นเหตุก็เกิดก่อนถูกปะ ส่วนข้อคู่ล่างนะครับนิโรธก็คือสภาพที่ทุกข์หมดไปแล้วเนี่ย ก็คือผลถูกไหมมรรคนั้นมาก่อนก็คือเป็นเหตุเพราะฉะนั้น ข้อนี้ ตอบข้อ 2 มรรคคือวิธีแก้ปัญหา เป็นเหตุเกิดก่อนนะครับ ข้อ 30 นะอริยสัจ 4 กับปฏิจจสมุปบาท เป็นองค์ธรรมที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร นะครับคำตอบนี้คือข้อ 4 คล้ายๆกันแหละครับเหมือนกันแต่ต่างมุมมองเนาะ อริยสัจ 4 เน้นการแก้ปัญหาส่วนปฏิจจสมุปบาทนั้นเน้นกระบวนการแห่งความสัมพันธ์กันของปัจจัยต่างๆนะครับ ข้อ 31 พระราชดำรัสนะครับ ของรัชกาลที่9นะ ตอนหนึ่งบอกว่าความสุขความเจริญอันแท้จริงนั้นหมายถึง ความสุขความเจริญที่บุคคลแสวงหามาได้ด้วยความเป็นธรรม ทั้งในเจตนาและการกระทำที่ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญ หรือการแข่งแย่งแบ่งบังมาจากผู้อื่น ตรงกันกับข้อใดมากที่สุด นะครับ ข้อนี้ตอบ ข้อ2นะ อุฏฐานะสัมปทาก็คือ ความหมั่นเพียรหรือว่าความขยันหรือว่าความตั้งใจ ได้มาด้วยความตั้งใจนะครับไม่ได้มาด้วยโชคชะตาหรือว่าการเบียดบังหรือบังเอิญได้มานั่นเองนะครับเป็นข้อหนึ่งในหัวใจเศรษฐีนะครับ ข้อ 32นะข้อใดเป็นเหตุ ของน้ำแข็งนะครับตามหลัก ปฏิจจสมุปบาทก็คือการ เป็นวัฏจักรนะการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมการแบบ มีอะไรนะความสัมพันธ์มี อาศัยเหตุและปัจจัยก็คือการเกิดอาศัยการเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นน้ำแข็งเนี่ยนะครับ จุดแรกเลยของการที่มันจะเป็นน้ำแข็งได้เนี่ย มันต้อง มีน้ำก่อนถูกไหม ถ้าไม่มีน้ำ นะครับ ต่อให้มีตู้เย็นใช่ไหม ต่อให้มีไฟฟ้า ต่อให้มีช่องแช่แข็ง ต่อให้มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ถ้าไม่มีน้ำมันก็จะไม่เป็นน้ำแข็ง ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเริ่มเลยของน้ำแข็งเนี่ย ก็คือมีน้ำเกิดขึ้นมา พอจะนึกออกไหมครับ ประมาณนี้นี่คือเรื่องของเหตุปัจจัยอย่างเช่นถ้าเกิดว่า ให้เราหาเหตุของความตาย ในชีวิตเราเนี่ย นะครับมันก็จะต้อง ย้อนกลับไปดูว่า แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราต้องตาย ถูกไหมก็เริ่มจากการที่เราเกิดขึ้นมานั่นเองประมาณนี้นะครับ ข้อ 33 นะ พระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ 9 อีกแล้วนะครับ ใช้ พระบรมราโชวาทเนี่ยหลายอันด้วยกันนะครับ แล้วก็เนี่ยเรื่องเดิมๆเห็นไหมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บอกว่าความเจริญของคนทั้งหลายย่อมเกิดมาจากการประพฤติดี ประพฤติชอบ และการหาเลี้ยงชีพในทางที่ชอบเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นการหาเลี้ยงชีพเนี่ย นะมันจะตรงกับตัวหนึ่งก็คือสัมมาอาชีวะ เนี่ยนะครับ ซึ่งโอ้โหสบายเลย ทั้ง5 ช้อยมีอยู่แค่ช้อยเดียวเท่านั้นเลย ที่มีสัมมาอาชีวะ ก็ตอบข้อ 3 นะครับ ส่วนอันนี้ตรงกับสัมมากัมมันตะก็คือเรื่องของ การทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ข้อ 34 นะครับ ข้อความที่ว่าทุกคนต่างได้รับประโยชน์ จากศาสนาที่ตนนับถือ ศาสนาจึงช่วยให้เกิดความสุข ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงต้องมี ศาสนาประจำใจ นะครับ ข้อใดคือลักษณะประโยชน์ส่วนตนที่เกิดขึ้นจากศาสนา ข้อนี้เป็นประโยชน์ส่วนตนก็คือเกิดขึ้นกับตัวเองถูกไหมเกิดขึ้นกับเป็นรายบุคคล นะครับ ก็ช้อยก็ดูเอาง่ายๆแล้วกัน นะ มันมีเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเนี่ยเป็นของคนหลายกลุ่มใช่ไหมครับของคนกลุ่มใหญ่ เอกภาพร่วมกันในสังคมก็เป็นเรื่องของสังคม ศิลปะวัฒนธรรมก็เป็นเรื่องของสังคม อยู่ร่วมกันก็เป็นเรื่องของสังคมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ4แค่นั้นเองนะครับก็คือช่วยแก้ปัญหาชีวิตของเราได้ เนาะว่ามีปัญหาอะไรก็ใช้หลักธรรมในการแก้ไขปัญหานั้นไปประมาณนี้ นะครับข้อ 35 นะการฝึกฝนจิตเพื่อให้เกิดปัญญา นะครับ การฝึกจิตให้เกิดปัญญาตามคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ย มีความหมายตรงกันกับข้อใด ข้อนี้ถ้าดูเผินๆก็เหมือนจะ ถูกทั้งหมด นะครับ แต่การฝึกจิตเนี่ยในทางศาสนาเนี่ย มุ่งให้เกิดปัญญาถูกไหมปัญญาคือความรู้แจ้งในสิ่งต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้ถ้าดู ว่าถูกที่สุดนะครับคือตอบข้อ 5 รู้ทันความจริงของโลกและก็ชีวิต ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ชีวิตมันคืออะไรนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปคือข้อ 36 นะ 36 เนี่ย การให้ทานเนี่ยนะครับ ตามหลักของศาสนาพุทธเนี่ยมีจุดประสงค์หลักเพื่ออะไร ข้อนี้ ตัดข้อ 5 ทิ้งไป นะครับไม่น่าจะเกี่ยวนะ ภพภูมิที่ดีก็ไม่เกี่ยวความเท่าเทียมกันไม่เกี่ยว นะครับ2กับ4เนี่ย ถ้าดูจริงๆเนี่ยนะครับ การให้ทานนั้นทำให้เรานั้น อันนี้ส่วนตัวของคุณนะก็คือชำระความโลภในใจ นะก็คือเราสละ ของที่เรามีให้คนอื่นไปทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้ มีความยึดติดกับสิ่งของนั้นมากอะไรพวกเนี้ยก็คือการทำให้จิตใจเรานั้นเนี่ย มีความโลภน้อยลงนะครับ ข้อ37นะก่อนเริ่มเรียนในแต่ละวันนะครับ แดงนั่งทำใจให้สงบ นะ เพื่ออยู่ในสภาพที่พร้อม และมีสมรรถภาพที่สุดในการศึกษา แสดงว่าแดงมีความพร้อมในกระบวนการใด นะครับคำตอบคือข้อ2ก็คืออธิจิตตสิกขาก็คือการ มีสมาธินะการทำสมาธิต่างๆข้อ38นะครับโอวาทปาติโมกข์แปลว่าโอวาทที่เป็นประธานหรือธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญ มี3ตัวที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ตอบข้อ1เนาะ ไม่ทำความชั่วทำความดีแล้วก็ทำใจให้บริสุทธิ์นะครับ ต่อไปข้อ39นะ แดงไปโรงเรียนสายทุกวัน ไม่เคยทำการบ้าน และก่อเรื่องวิวาทตลอดเลย แสดงว่าแดงบกพร่องกระบวนการศึกษาในด้านใดมี3ส่วนนะครับ มีศีลนะมีสมาธิ แล้วก็มีปัญญาถูกไหมไตรสิกขา นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ1เนาะ ศีลก็คือการควบคุมตนเอง นะควบคุม ตนเองนะครับไม่มีวินัย นะ ข้อนี้ก็คือเนี่ยตรงเลยนะ ไปโรงเรียนสายไม่มีวินัยนะครับทำการบ้านไม่ได้ก็คุมตัวเองไม่ได้ ทะเลาะวิวาทก็ มันไม่มีวินัยแล้วคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็ ชีวิตก็จะเป็นแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับตอบข้อ1ข้อ40นะนายแดงเป็นคนจิตใจโหดร้าย ชอบล่าสัตว์ป่าที่หายาก เบญจศีล โทษเบญจธรรมข้อใด ข้อนี้ก็ตอบง่ายมากก็คือความเมตตากรุณา นะครับเราฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราก็จะไม่มีความเมตตากรุณานั่นเองนะครับ ข้อ41นะครับศาสนาพุทธแม้จะเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพ ที่จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ได้ด้วยตัวเองก็จริง นะครับแต่ในกระบวนการพัฒนานั้นต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นๆเป็นตัวสนับสนุนในเบื้องต้นอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าปรโตโฆสะ เพราะถือเป็นบูรพภาพ แห่งการศึกษา ตรงกับข้อใด นะครับ ปรโตโฆสะตามความหมายแล้วแปลว่าเสียง จากผู้อื่น นะครับ ก็คือเสียงที่ เราได้รับคือมีเสียงสะท้อนมาถึงตัวเราไงนะครับ ตอบข้อ5นะครับ ก็คือการศึกษาจากครูอาจารย์ ก็คืออาจารย์ หรือว่าคนที่มีความรู้มากกว่าเราอาจจะบอกเรา นะครับ ให้เราเข้าใจสิ่งที่ควรจะเป็น นะครับ ข้อ 42 ก็ทำนองเดียวกันนะครับ เศรษฐีมีบุตรชายคนหนึ่งด้วยความรักก็สั่งสอนลูกให้เพื่อที่ลูกจะมีชีวิตที่ดี แต่ลูกนั้นไม่รักดีไม่สนใจเรียนทะเลาะวิวาทกับเพื่อนตลอดเลย นะครับ แสดงว่า ลูกชายเศรษฐีนั้นมีความพร้อมสมบูรณ์ตามหลักการใด นะครับ ก็เหมือนกันเมื่อกี้คือเสียงจากผู้อื่นนะคือพ่อเนี่ยบอกให้ลูกเนี่ย นะครับ รู้จักว่าต้องทำอะไรยังไงแต่ลูกนั้นไม่ฟังเองนั่นเองนะครับ ข้อ 43 นะ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับ กล่าวว่ามนุษย์นั้นแตกต่างจากสัตว์อื่นในข้อที่ว่าเป็นสัตว์ประเสริฐได้ด้วยการศึกษา ตรงกับสุภาษิตข้อใด นะครับ ข้อ 4 ไม่เกี่ยว ข้อ 5 ไม่เกี่ยว ข้อ 2 ไม่เกี่ยวนะครับ น่าจะตอบข้อ 1 ถูกไหม เพราะจิตที่ฝึกดีแล้วนั้นจะนำความสุขมาให้ ก็หมายความว่า มนุษย์ก็จะเป็นสัตว์ที่ สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งต่างๆได้นั่นเองนะครับ 44 นะ เนื้อเพลงในข้อใดแสดงความสัมพันธ์ของเหตุและผล หรือเหตุปัจจัยตามหลักปฏิจจสมุปบาทนะครับ ข้อนี้เฉลยเลยแล้วกันนะ ตอบข้อ 1 นะครับ ก็คือมันเกิดขึ้นเป็นสเต็ป เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อๆกัน เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน นะครับ กบทำไมถึงร้อง สรุปก็คือ มันวนไปเนี่ย มันถึงฝนมันตกอ่ะ คือฝนตกอ่ะ ฝนตกแล้วกบมันร้องใช่ไหมอ่ะทำไมกบถึงร้องอ่ะอันแรกก็บอกว่าท้องมันปวด แล้วทำไมท้องถึงปวดก็ ข้าวมันดิบ ทำไมข้าวถึงดิบจริงๆแล้วมีอีกท่อนหนึ่งนะก็คือเพราะฟืนมันเปียกใช่ป่ะ แล้วก็ถามว่าทำไมฟืนมันถึงเปียกแล้วก็ฝนมันตกอ่ะประมาณนี้ นะครับ นี่คือ เรื่องของความสัมพันธ์กันในหลักเหตุแล้วก็ปัจจัยนะครับ ข้อ 45 นะครับ พระธรรมวินัยนะครับที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเป็นเวลา 45 ปี นะมีนะหลาย 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับ สรุปแล้วเป็นคำเดียวเลยนะข้อเดียวเลยคือเรื่องอะไร ก็คือขันติธรรมคือเป็นความอดทนหรือว่าความ เพียรพยายามที่จะประพฤติตนให้อยู่ใน วินัย ในสิ่งที่ควรจะทำนะครับ ประมาณนี้นะ 46 นะครับ แดงคุยกับครูนะแดงก็ถามครูว่าเนี่ยคนเราทำกรรมแล้วตายไปชาติหน้าแล้วจะตกนรกหรือไปสวรรค์ครูก็ย้อนถามว่าไอ้กรรมนั้นเนี่ย กรรมนั้นเนี่ยเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว นะครับ ข้อนี้ถามว่าครูใช้วิธีการสอนแบบใด ก็แน่นอน ก็แดงถามมาครูย้อนถามกลับไป เพื่อความมั่นใจนะก็ตอบข้อ3นะครับย้อนถามก่อนแล้วค่อยตอบ ข้อ47นะครับรอยเท้าช้างนะ เป็นยอดหรือยิ่งใหญ่ที่สุดกว่ารอยเท้าสัตว์ใดๆข้อนี้ถามว่าไอ้รอยเท้าช้างเนี่ยเปรียบเสมือนได้กับหลักธรรมในข้อใด ตอบข้อ4ก็คือความไม่ประมาท นะครับ ซึ่งเป็นธรรมะที่สำคัญ ที่สุดหลักธรรมหนึ่งแล้วก็เป็นหลักธรรมที่ถ้าเราไม่ประมาทนั้นความชั่วก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือ ข้อสอบในส่วนที่3นั่นเองครับ